สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกคนนะคะ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องค่าเทอมและขั้นตอนการสมัครเรียนของโรงเรียนเพลินพัฒนาค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนเพลินพัฒนานะคะ ก็จะมีตั้งแต่ชั้นเด็กเล็กค่ะ คือประมาณหนึ่งขวบหกเดือน ชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ ประมาณสองขวบ และชั้นอนุบาลขึ้นไปจนถึงมัธยมหกเลยค่ะ ซึ่งในตอนแรกนะคะ PiM ก็กะว่าจะให้ลูกอะค่ะ สมัครเรียนตอนชั้นอนุบาลหนึ่ง แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีชั้นเตรียมอนุบาลด้วย และส่วนใหญ่เนี่ยเด็กเตรียมอนุบาลนะคะ ก็จะพาชั้นไปเป็นอนุบาลหนึ่ง ซึ่งทางโรงเรียนนะคะ จะรับสมัครเพิ่มเนี่ยเมื่อมีเด็กเตรียมอนุบาลออก หรือว่าจะรับใหม่แค่บางส่วนเท่านั้นเอง ทำให้ถ้าเกิดอยากจะเรียนที่นี่เนี่ยควรเรียนตั้งแต่เตรียมอนุบาลเลยค่ะ เพราะถ้าเกิดสมัครเรียนตอนอนุบาลหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่มีที่ก็ได้ค่ะ ฉะนั้นน้องที่เกิดช่วงกลางๆปีค่ะ ต้องดูให้ดีๆนะคะว่าเราอยากจะเข้าเรียนเนี่ยช่วงชั้นไหน ในชั้นเตรียมอนุบาลที่ PiM อยากจะสมัครกันนะคะ ก็คือรับตั้งแต่อายุครบสองขวบขึ้นไปค่ะ และจะรับสมัครล่วงหน้าประมาณหนึ่งปี ถ้าเราสมัครพฤษภาปีนี้ เราก็จะได้เรียนพฤษภาปีหน้าค่ะ ซึ่งตอนที่ PiM เริ่มดูโรงเรียนเนี่ยค่ะ น้องเดวาอายุน่าจะประมาณเกือบๆขวบแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นเด็กที่เกิดเดือนกันยายน ก็ยังพอมีเวลาที่จะสมัครเตรียมอนุบาลทันอยู่ค่ะ คุณแม่ควรจะสอบถามข้อมูลโรงเรียนนะคะ หรือว่านัดชมโรงเรียนเนี่ย ตอนที่ลูกอายุไม่ถึงขวบเนี่ยจะดีกว่าค่ะ แต่ว่าน้องเดวาลูกของ PiM ค่ะ ก็คือเป็นเด็กที่เกิดกันยายน เวลาที่จะเข้าเตรียมอนุบาลเนี่ยค่ะ ก็คือจะเข้าตอนที่อายุครบสองขวบแปดเดือนเลย และตอนที่ PiM เริ่มดูโรงเรียนแล้วก็สอบถามข้อมูลของโรงเรียนนะคะ ก็ตอนน้องประมาณหนึ่งขวบค่ะ แล้วก็พอนัดชมโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนเนี่ยคิวยาวมาก ใช้เวลาหลายเดือนนะคะ กว่าจะได้คิวในการเยี่ยมชมโรงเรียนค่ะ คือนัดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ได้เยี่ยมชมโรงเรียนประมาณเดือนมีนาคม ตอนที่โทรไปสอบถามข้อมูลโรงเรียนและถามค่าเทอมของโรงเรียนในเดือนพฤศจิกายนปีหกสามนะคะ ค่าเทอมตอนนั้นที่โทรไปสอบถามเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น ต้นๆค่ะ และค่าเทอมจะขึ้น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ที่ได้ไปเยี่ยมชมโรงเรียนตอนเดือนมีนาคมปีหกสี่ค่ะ ก็จะได้โบรชัวร์มา ซึ่งในโบรชัวร์นะคะ ค่าเทอมปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะ ตกแล้วเนี่ยเทอมละ เจ็ด หมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท และมีค่าแรกเข้า แปดหมื่น ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยคิดไว้ว่าอ่ะของเราเนี่ยคงจะเป็นเรทราคานี้ เพราะว่าได้โบรชัวร์มาและเราเนี่ยจะสมัครประมาณพฤษภาคม หลังจากที่เราสมัครได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้โบรชัวร์มาด้วยอีกใบหนึ่ง ซึ่งในโบรชัวร์นั้นนะคะ ก็จะบอกไว้ว่าค่าเทอมเนี่ยประมาณปีละ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทค่ะ ตกเทอมละ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท และค่าแรกเข้าประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ซึ่งตอนนั้น อ้าว ค่าเทอมไม่เห็นเหมือนกันในโบรชัวร์ที่เพิ่งได้มาตอนเดือนสามเลยค่ะ เลยกลับไปดูอีกทีหนึ่ง อ๋อ ไปโบรชัวร์นั้นเนี่ยเป็นของปี หกสี่ ค่ะ ซึ่งลูกของเราเนี่ยสมัครปีนี้ แต่ว่าเข้าเรียนปีหน้า ฉะนั้นคุณแม่เนี่ยต้องดูดูปีพศดีๆนะคะ ว่าเป็นของปีไหน ปกติแล้วค่ะ ค่าเทอมจะขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปีค่ะ ยกเว้นช่วงพักชั้นใหญ่จากอนุบาลสามไปปหนึ่ง หรือจากปหกไปมหนึ่งค่ะ ก็จะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ก่อนจะมาพูดถึงเรื่องค่าเทอมนะคะ เราต้องซื้อใบสมัครให้ได้ก่อนค่ะ และขั้นตอนการซื้อใบสมัครที่นี่นะคะ ก็จะเป็นการทักไปทางไลน์ค่ะ ตามวันและเวลาที่เขากำหนดให้ ของ PiM นะคะ ทางโรงเรียนแจ้งมาว่าให้ทักไปตอน เก้าโมงค่ะ พอ เก้าโมงปั๊บ PiM ก็ทักไปปุ๊บเลยค่ะ ซึ่งตอนที่เคยสอบถามก่อนหน้านั้นนะคะ โรงเรียนบอกว่าจะขายใบสมัครเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบ แล้วก็จะรับสมัครนักเรียนแค่ แปดสิบแปด คน แต่วันนั้นนะคะ พอ เก้าโมงปั๊บเนี่ย ทักไปกว่าโรงเรียนจะตอบมาอีกทีหนึ่งคือช่วงประมาณบ่ายโมงเลยทีเดียวนะคะ และกว่าจะทำข้อมูลโอนเงิน ทำขั้นตอนต่างๆเสร็จเลยเนี่ย ทักกันไปทักกันมาเนี่ย ก็จะประมาณ ห้าโมงเย็นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งค่าใบสมัครเนี่ย ก็จะประมาณ แปดร้อย บาทนะคะ ตอนที่ทักไปตอน เก้าโมงนะคะ ทางโรงเรียนแจ้งมาว่า เก้าโมงห้านาทีเนี่ย ก็คือใบสมัครเต็มเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ขายใบสมัครไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบค่ะ แต่ว่ายังรับแค่ แปดสิบแปด คนเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งถ้าเกิดคุณแม่ทักไปสอบถามใบสมัครตอน เก้าโมงแล้วเนี่ย ไม่ต้องทักใดๆเพิ่มไปอีกเลยนะคะ รออย่างเดียว รอให้ทางโรงเรียนเนี่ย ค่อยๆไล่ตอบจากข้างล่างเนี่ยค่ะ ขึ้นข้างบนจนถึงคิวเราค่ะ เพราะของ PiM เนี่ย กว่าโรงเรียนจะตอบกลับมาเนี่ย คือประมาณบ่ายโมงเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ได้รหัสใบสมัครแล้วนะคะ ก็จะต้องกรอกใบสมัครส่งกลับไปให้ทางโรงเรียนด้วย ซึ่งใบสมัครของโรงเรียนเนี่ยค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะ ประมาณ ยี่สิบหก หน้าเลยทีเดียว จะเป็นใบสมัครที่ค่อนข้างละเอียดมากเลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่ทุกคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ